สวัสดีครับนี่ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็มีพัสดุส่งมาให้นะครับผม ก็เป็นของคุณแม่อิมพรวรรณานะครับผม ส่งมาให้นะครับผมส่งมา หลายวันแล้วนะครับผมพอดีเราก็มาอยู่ครับไปแห่งานนะครับผมที่ วัดนครราชสีมานะครับผมวันนี้ก็ จะไปแห่ที่บ้านบิง ด้วยนะครับวันนี้แต่ก็มาเปิดกล่องก่อนครับวันนี้ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็มาลุ้นของฝากจาก ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จากคุณแม่อิมพรค่ะ
ว้าว โอ้ เยอะแยะเลยครับผม
เป็นอะไรคะควาเลนโอ้
โอ้ เยอะครับ
แม่ใหญ่กับพ่อพลายทองคำก็ลุ้นนะคะ
นี่อะไรเนาะเป็นอะไรเนาะนี่
เป็นอะไรคะ
เสื้ออะไรครับเสื้อครับผมนี่
โอ้เสื้อค่ะเสื้อ
โอ้ มาเป็นเสื้อแม่ควานนะครับผม
โอ้ค่ะควาเลนโชว์หน่อยค่ะสวยจังเลย
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ใหญ่ไปหรือเปล่าพอดีไหม
พอดีอยู่ค่ะ
นี่ครับโอ้ เยอะมากเลยครับผมกางเกง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะให้ดูเยอะนี้ ดูไม่หมดแล้วครับผมเยอะมากครับ
ก็เล่นหยิบออกมาเลยค่ะ
นี่ครับ
โอ้
เสื้อครับ นี่ครับผม นี่ก็เป็นกางเกงครับผมมีเยอะครับผม
สีม่วงนี่คล้ายผ้าไหมเลยคอนเลน
ไหนนี่นะ
ไม่ใช่ค่ะสีม่วงอ่ะ
โอ้นี่นะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่โชว์ตอน นี่ครับ
โอ้ค่ะ
น่าจะพอดีกับแม่ควานครับผมตัวไม่ใหญ่ครับ
ค่ะ สวยมากค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่อิมพรค่ะ
นี่ครับเยอะเลยครับผม เดี๋ยวโชว์ให้ทีดูเล็กชิ้นนะครับ
ค่ะค่ะ โอ้แม่ใหญ่ก็ลุ้นนะคะ
นี่ ดูชิ้นทีละชิ้นครับอย่างนี้นะ
บอกว่าส่งมาให้ พี่โอมด้วยนะคะ
ครับอยู่ในนี้นะครับผม
โอ้โหขอเล่นกลางเมื่อกี้หน่อยค่ะ โอ้ค่ะสวยค่ะโอ้ขอเล่น <laughs> กลางแบบ <laughs> โอ้
นะ นี่ครับ
เป็น เสื้อขาวนะคะ
ครับ
เสื้อขาวนี้ของพี่โอมค่ะ
นี่ครับผม
เยอะมากค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
นี่ครับ
โอ้ออกมาเป็นตั้งเลยนะคะ ก็ให้ดูไม่ได้หมดทุกตัวนะคะ
ครับผม นี่อะไรเนาะนี่มีกล่องด้วยครับนี่ เดี๋ยวดูก่อนมีอะไร โอ้อันนี้เป็นยากันยุงครับผม ยากันยุงครับนี่ อะไรยุงครับผมไฮช้างครับผม
โอ้โหค่ะ
อาร์ตนะครับผมลายยุงครับ เดี๋ยวนี้ก่อนดูนี่ก่อน อันนี้อะไรนะโอ้อันนี้ ขนมน้องคิมออมนะครับผมนี่ ขนมครับนี่3 ห่อครับผม
เป็นขนมของเด็กๆนะคะ
นี่อะไรอยู่นี่เนาะในถุงนี่ โอ้นี่อะไรเนาะนี่ อันนี้
อะไรคะ
นี่
โอ้ เป็นเสื้อของพี่โอมค่ะ
ครับน่าจะเป็นของน้องโอมครับ
โอ้กลางออกหน่อยค่ะคอนเลนเพราะว่าเป็นเสื้อที่ สวยมากนะคะ ไหนข้างหน้าค่ะคอนเลน ไม่ธรรมดานะคะ เสื้อตัวนี้คอนเลนรู้ไหม
ครับ
ค่ะ
อ๋อ นี่ครับ นี่ครับ นี่น่าจะเล็กไปหรือเปล่าตัวนี้ นี่
กลางถูกกลางผิดนะคะคอนเลน
วันนี้มีกระเป๋าด้วยครับนี่น่าจะของคุณแม่แล้วนี่
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
นี่น่ารักน่ารักครับผม อันนี้อะไรนี่อะไรเสื้อนี่โอ้เสื้อขาว
เสื้อขาว
เสื้อขาวโอ้มีอะไรแล้วนี่
มีอะไรอยู่ที่เสื้อขาวคะ
เสื้อขาวก็มีอะไรอยู่เดี๋ยวมีซองด้วยครับ
มีซองด้วย
ท่านเขียนไว้ว่า ให้ลอดท้องช้างไม่ใหญ่วันจันทร์ให้นะครับผม
โอ้ค่ะ ให้ลอดท้องไม่ใหญ่นะคะ
ครับเดี๋ยวดูข้างในอะไรเนาะ1,000 คะแนนครับผม
โอ้ค่ะ
ท่านบอกว่าทำพิธีลอดท้องช้างใหญ่วันจันทร์ให้ด้วยครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ทำพิธีลอดท้องช้าง ให้กับคุณอิมพรนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวจะเอาอะไร
อ่า
ไปเตรียมของห้างก่อนครับผม
ค่ะ เดี๋ยวจะลอดท้องแม่ใหญ่วันจันทร์ให้กับคุณแม่อิมพรวรรณานะคะ
ครับก็จะมาทำพิธีลอดท้องช้างให้กับ คุณแม่อิมพรวนานะครับผม
ค่ะ
ไปกันเลยครับผม เดี๋ยว
แม่ใหญ่นึกว่าของกินนะคะ โอ้แม่ใหญ่
สาธุสาธุสาธุเด้อเนี่ยขอบคุณพระครูกรรมสุรกรรม หมดเรื่องหมดดำเอ้ยเนี่ย แม่คุณแม่อินพรนาขอรอท้องช้างในวันจันทร์วันนี้ก็ ขอพรบารมีในวันจันทร์เด้อเนี่ยในทองเงินเด้อเนี่ยดูแลคุ้มครองปกปักรักษาเด้อเนี่ย
แม่ใหญ่นึกว่าของกินนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวนะคะแม่ใหญ่ก็คุณแม่อิมพรก็จะขอ
คุณแม่รอทองสร้าง
รอท้องแม่ใหญ่วันจันทร์นะคะ
ทางวันจันทร์นี้คอยมันเคราะห์มันโศกมันโรคมันภัยเด้อสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เหยียบจะไรสิ่งบดีบงาม ในต้นในต้นไม่ตายนี่เราจะงานสร้างไงไฟสร้างจะมันจะประกอบเด้อรอทองช้าง คอยมันเคราะห์มันโศกมันโรคหมดภัยเด้อ ทำมาค้าขายคอยร่ำให้รวยเด้อทำงานทำการคอยรวยเงินพันเด้อคิดที่ไหนคุณหวัดปรารถนาเด้อเงินไหลนองทองไหลมา กินไม่ไหวใช่หมดเด้อให้คุณแม่อินพร ทำนาลอดท้องช้างในวันจันทร์นี้ขอมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมากินไม่ไหวใช้หมดแรงสายสู้โชคโรคภัยโชคมีชัยเด้อเนี่ยสาธุสาธุ ขอพรบารมีแม่ใหญ่วันจันทร์ ไปสู่กันเด้อนี่ ขอให้ท่านดูแลคุ้มครองปกปักรักษาด้วยนี่ วัตถุกรรมหมอเท่าหมอหลวงหมอสลิงหมอสดำด้วยสาธุเราต้องช้างวันนี้แล้ว มีโชคมีชัยโชคใหญ่เงินช้างเด้อ โอ้นี่วันนี้อยู่ครับดูดิ ของกินเลยไม่ใช่ของกินเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้กินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่น ไม่ใช่ของกินครับผม เดี๋ยว ดีแล้ว อันนี้กินก่อน
ฝั่งนู้นก็ตาโตนะคะ ฝั่งนู้น
เสร็จแล้วนะครับผมก็สำหรับพิธี ลอดท้องช้างให้กับคุณแม่อินพรวนานะครับผมตรงนี้ครับผม คิดดู ก็ ขอขอบพระคุณนะครับไปยังคุณแม่อินพรวนาครับ ที่ฝากชุดสวยๆให้ แม่ควานและก็ลูกชายนะครับผมก็ขอให้คนท่านนะครับผม มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะครับผม การเงินก้าวหน้าการค้าก้าวไกลครับผมประกอบการที่ไหนก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ทีทุกท่านนะครับผมรับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็อย่าลืม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกริ่งในช่องพลายกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ